โอเคเราจะเร่งเสียงอย่าพึ่ง
โอเคครับ กดถ่ายแล้วครับ
สวัสดีครับผมกับรายการแล้วก็จะนะไม่ใช่ครับ พูดผิดอย่างเงี้ย
รายการผมนะครับ
ก็แนะนำไปดีครับ ผมไม่อยู่รายการเดียวกันกับคุณนะครับ ผมเป็นแขกรับเชิญนะครับ
นะครับ
บอกตรง อยากดึงตัวผมเข้าไปอยู่ดีดียี่
โอ้ คุณมังกรไม่เคยดูรายการ ของคุณกายคุณเอ็มเหรอครับ
ดูอยู่ครับ เขาก็เป็นรายการแยกนะครับ แต่เขา อัดด้วยกันนะครับ
โอเคครับ ไปที่เซิร์ฟอะไรดีครับ
ผมจะพูดเรื่องเสียงนะครับ เสียงนี้คนมันก็มีหลายเสียงนะครับ
ครับ
แต่เสียงที่ผมรู้สึกที่ได้ยินจากปากเพื่อนผมเนี่ย มันเหมือนคุณเอมจริงๆเลยนะครับ
ครับ
คุณลองพูดแบบคุณเอมดิจริงๆ ขอละ พูดละ
ว่า
สวัสดีกันด้วยนะครับ <laughs> นี่แหละ ผมลองให้มันพูดแล้วครับแม่งเหมือนจริงๆนะครับ
<laughs>
ลองพูดดิพูดดิ
อยากให้พูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบจริงๆเลยเสียงแบบนี้ สวัสดีกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเสียครับไปเซิร์ฟ27นะครับ
ฟังไงแม่งก็เหมือนคุณเอ็มนะครับ ตอนเช้าเนี่ยยิ่งเหมือนนะครับ ตอนคืนเขา พูดเสียงดังไม่ได้นะครับ
ครับ
พ่อเขาจะตื่นนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ เข้าไปที่เกม The War Z เลยนะครับ
เข้าไปแล้วครับ เกมมันมี The War Z ด้วยเหรอครับ
มันเป็นชื่อเต็มของเขานะ The Survival อะไรสักอย่างนั่นแหละครับขี้เกียจจำแม่งนะครับ
เหรอครับ
ครับ
เกิดปั๊บให้กดตัว Z ไว้นะครับ ตัวละครคุณจะหมอบ
ทำไมครับ ทำไมครับ
ตัวละครคุณจะหมอบครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมหาที่แอบหลังต้นไม้ครับ
เดี๋ยวนะครับ เข้าหน้าผู้หญิงใช่ไหมครับ หน้าผีใช่ไหมครับ
ครับ
อันที่สองนะใช่ไหม
ครับ ประมาณนั้นนะ
เซิร์ฟ27ใช่ไหม
ครับ
27นะ
ครับ
จริงๆนะ
เออ
เข้าแล้วนะครับ
เออ
ดูสิครับ แขกรับเชิญแม่ง
แขกรับเชิญแม่งหลุดทำไมก็ไม่รู้ครับ
เอากูเป็นแขกรับเชิญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ โอเคครับ
คุณไม่ใช่เพื่อนผมครับ คุณเป็นแขกรับเชิญล้อเล่น <laughs> ผมกับมังกรก็รู้จักกันมาครับ จากเกม X Shot นะครับ
งานเชี่ย ครับ
โอ้ย กระตุกแล้วครับ เสียงคุณ
ครับ อยากรู้จริงๆนะครับ มันนานตรงไหนครับ ปีหนึ่ง
โอเคครับ กด Z สิครับ
กดแท่นหาเลยครับ ยังไม่ขึ้นหน้าจอขึ้นมาเลยนะครับ
ผมยิงคุณตายเลยนะครับ <laughs> จริงๆ
คุณเห็นผมเหรอ
เออ เกิดแล้ว
เกิดอยู่บนฟ้าใช่ปะ
ฟ้าที่ไหนอ่ะ อยู่บนพื้น
กดแซนละหมอบยัง
ไม่หมอบ
คุณทำไมเห็นผมวะเนี่ย
อือหือ
กำลังจะเข้าไปเนี่ย เข้ามาแล้วครับอู้อู้อื้ออื้อหมอบแล้วครับ
หมอบลง หมอบลง
สวัสดีครับ
หมอบลงสิครับ
เดี๋ยวผมจะอ่านรายการผมบ้างนะ สวัสดีครับผู้กดรายการ
เดี๋ยว
Dragon Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม The War Z นะครับ
ครับ
ผมจะมาเล่นภาคต่อกันนะครับ
ครับ
ภาคต่อจากผมอัด X Shot ค้างไว้นะครับ แล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ ผมจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ ผมจะมาเล่นเกม War Z นะ ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมพวกผมเล่นกันได้นะครับ
ครับ
นี่ไม่ใช่เซิร์ฟแดงนะครับ เซิร์ฟเถื่อนนะครับ คุณก็หาโหลดกันได้นะครับ ถ้าคุณอยากเล่นไม่ต้องมาถามผมนะครับ ไปหาโหลดกันเองนะครับ ผมขี้เกียจสอนนะครับ
เฮ้ยคุณครับ คุณเดินไปไหน
ผมจะเดินสำรวจครับ
ผมก็ชวนคุณปาร์ตี้ครับ
นี่ ผมยังไม่รับเลยครับ
กดรับสิครับ
ทำไมผมมองตัวอักษรไม่ชัดนะ จริงๆนะ จริงๆผมมองตัวอักษรไม่ชัด
เดินไปครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคุณขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ไปครับไปเลยครับ
เฮ้ย คุณขึ้นไปได้ไงเนี่ย
โอเคครับ
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะ
ครับ ริวจะไม่ยุ่งครับ
โอเคนะครับ ผมก็ไม่มีปืนเชี่ยอะไรเลยนะครับ
ผมเอา MP7 มาครับ
ผมมีแต่ตัวเปล่าๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
คุณ
MP7
เฮ้ย มานี่สิครับ
คือกูกระโดดวิ่งเลยครับเนี่ย ดูนะครับ ผมไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลยนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยคุณเอาปืนทิ้งไว้ ทิ้งปืนซะ
คุณหมอบลงซะ
กู ทิ้งปืนซะ ทิ้งปืนที่เจ้ามี เดี๋ยวนี้
<laughs> ไปเลยครับ
ทำไมผมไม่มีปืนเนี่ย
ก็คุณตัวละครคุณยังไม่กลับ safe สักทีอะครับ ไม่มีปืนกลับ safe เลยครับ ผมเล่น 2-3 วันผมก็มีปืนอยู่ใน safe เต็มแล้วครับ
อะไรเนี่ย
ผมชอบไปหาคนอ่ะ
อยากมีบ้าง
เออ มีปืนแล้วก็ไปหาคน
ผมนี่ชอบหนีคนนะครับ คนแม่งชอบแกล้งผมนะครับ
แกล้งไงครับ
เดินไปแม่งยิงหัวผมแตกเลยนะครับ ผมว่า
ก็
friendly friendly มันก็ว่า friendly นะครับเดินไปยิงโป๊ะครับ ไปฉายกูก็ตกนะครับ
ผมระแวงจุดเกิดจริงๆเอาละครับ
มันจะมีพวกดักหน้าเซฟใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่เซฟครับ
เออนะครับ อะไรก็ช่างนะครับ
ครับ
คุณครับคุณอย่าวิ่งเร็วเลยครับ
เอาแล้ว
คุณตามไม่ทันครับ
<laughs>
เออ
ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงนะครับ
คุณรู้ได้ไงครับ
คุณก็กดดูสิ
อ๋อรู้แล้วครับ เฮ้ย รอด้วยดิ รอด้วยดิ
เฮ้ยมีคนตามมาครับล้อเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเธอเราจะเอาตูดเธออะ เราจะกินตูดเธออะ
หนีหนีหนีโอ้ยกระตุก
วิ่งแสงละ เฮ้ย นี่
เอาปืนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เมืองเลย
ผมให้ปืนนะครับ
เฮ้ยคนครับคนครับ
เหมือนที่เราตายกันนะครับ
คุณเจอคนผมเห็นคนนะครับหมอบหมอบหมอบเฮ้ยหมอบ
อยู่ตรงไหนครับ
ผมเห็นมัน หมอบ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  เดินเดินนะครับ
ตรงไหนครับ
มัน หยุดอยู่กับที่เลยครับ
ตรงไหนครับ
นู่นครับ นู่นนู่นครับผมเห็นมันมาหมอบเป็นคานอยู่ตรงนู้น แต่มันเดินเข้าไปในอันนี้แหละครับ
นั่นมันซอมบี้ครับ
ยัง ซอมบี้ห่าเลยครับวิ่งไวขนาดนี้ ลองไปดูกันเถอะครับ คุณมีปืนไม่ใช่หรือ
เฮ้ยลงทางนี้ไม่ได้ครับตามผมมา
ตามผู้ชำนาญนะครับ ผมก็ไม่เล่นเกมนี้เพราะใครหรอกครับ มันชวนผมเล่นนะครับ
โอ้ยกระตุกครับ
คนซอมบี้วะเนี่ย ซอมบี้ชัดๆเลย
ค่อยๆลงครับ
แต่ผมเจอคนคนหนึ่งจริงผมบอกจริง เออตากูฝาดปะ
ทางนี้ครับ อย่าพึ่งทางนี้ครับ
ผมจะไต่รั้ว ผมมีพวกโซนนะครับ อุ้ยเชี่ยมีหนามด้วยเหรอ ไม่ <laughs> ไต่ กูไม่ไต่แล้ว รอด้วยรอด้วย
เร็วสิครับ
รอด้วยสิตัวเธอ รอด้วยสิพี่ชายอ่ะฮู้ฮู้อุ้ยอุ้ย พี่ชายอ่ะรอด้วยสิพี่ชาย
เสียงไมค์คุณนี่โอ้โหมีลมเข้าด้วยครับ
เออคือว่ากูเปิดพัดลมครับ
เปล่าครับเสียงลมจากปากคุณครับ
อ๋อ ซีดเลยครับ คนหรือซอมบี้ครับซอมบี้ชัด
ซอมบี้ อย่าไปยุ่งครับกระสุนผมก็มีจำกัด
ๆเจอปืนแถวนี้อะ จริงๆผมเจอปืนแน่นอนผมเจอหมวกข้างบนเนี่ยแหละ มันหายไปไหนอ่ะ ตอนนั้นที่ผมตายนะ เออ
เฮ้ย
เออ
ทำไ
ผมเจอก้าในนี้ด้วย ไม่มีอะไรเลย
มของมันไม่มีดรอปวะ
ใช่เลย นั่นแหละที่ผมจะถามประเด็น คุณ ทหารนี่ว่า คุณครับไปขอให้ทหารช่วยปะ อุ้ยอุ้ยผมขอ
<laughs> หล่อครับหล่อ
ทำไมทำอย่างเงี้ยผมแบบ เฮ้ย
นี่ครับคุณเอานี้ไป
ไหนไหนไหน เฮ้ยไหนวะ
นั่นนะครับลอยอยู่ครับ
ไหน เฮ้ยหน้ากากเดดแมน
เฮ้ยซอมบี้ครับซอมบี้
นี่แหละ อุ้ยเชี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
โดนตบไหมครับ
โดนไป2 ดอกครับฮิวดิผมไม่มีของอะไรเลยเนี่ย
ผมก็มีแค่ปืนกับหน้ากากครับ
แล้วคุณมึงจะพาผมมาทำไมเนี่ย เอาผมทิ้งทำไมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกาก
<laughs> ลอยอยู่ไง
เงียบ คุณรอผมด้วยดิผมไม่มีปืนนะ
ครับ
อ๋อแล้วแม่งกดไหนอ๋อตัววี
ปืนผมเหลือ28 นัดนะครับ
นี่เท่ เท่เหลือหลาย รอด้วยสิ เดี๋ยวซอมบี้ก็ไล่ตูด อุ้ยช่วยด้วย
อุ้ย
ซอมบี้จะตุยตูดผม
คุณครับ
คนเหรอครับ
ครับ
ว่าแล้ว
คุณ
กูไปแล้วครับ
มังกรมานี่ครับ
มึง ปีอะไรเลยครับกูจะเรียกผมจะไปผมกลัวเลย
ลงมาครับลงมา
อุ้ยอุ้ย
เอานี่ไปเอานี่ไป
อะไรแล้วคุณก็ไม่รีบให้ผมนะเนี่ย
เมื่อกี้ผมเพิ่งเก็บได้ ระวังด้วยนะครับ
มันคืออะไรครับ
ปืนครับปืน
กูมีปืนแล้วครับ กูไม่บูนะครับเพราะกูตายทุกทีเลย
ระวังด้วยนะครับ ดู หลังด้วยนะครับ เอาละครับ เจอคนครับ
เจอซอมบี้ครับ พวกเราเป็นหน้ากากนะครับ ผมคือดราก้อนหน้ากากดำนะครับ ส่วนนี่คือ TM หน้ากากเฮ้ยไม่ใช่กูพูดผิดแหละ <laughs> คือผมคือดราก้อนหน้ากากขาวนะครับนี่คือ TM หน้ากากดำนะครับ โอเคครับ
ระวังนะครับ
มันอาจจะมีกล้องอินฟราเรดและบาเลตก็เป็นได้ ตามครับผมเจอพลังงานบางอย่างครับ ที่เรียกว่าซอมบี้นะครับ
แป๊บนึงครับคุณเดี๋ยวคุณก็ตายหรอก
ครับกูหลบหลังมึงดีกว่าครับ <laughs> ไปครับ
เดี๋ยวเพิ่งครับ
ไปดิเฮ้ย
จะไปไหนล่ะ
เดินไง ขยับเข้าไปได้ไหมขยับเข้าไป ข้างหลังเดี๋ยวดูหลังให้นะครับ
เฮ้ยผมเห็นแล้วครับ
เห็นอะไรครับ
เห็นคนครับ
ยิงสิครับคุณจะเห็น คุณเห็นแล้วไม่ยิงอ่ะ ตายไหมครับ
ยังครับ
เชี่ยกูหนีเลยครับ <laughs> ผมรู้ไปแล้วเริ่มรู้ชะตากรรมนะครับ ตายยังครับ
ยังครับ
ยิงต่อไปครับ
หนีกันครับ
<laughs> ว่าแล้ว
แป๊บนึงครับ
พี่คุณต้องเข้าไปดูนะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ผมเจอคนแล้วครับ
ตรงไหนครับ
มันอยู่ตรงรถถังนะครับมาสิครับ มันหลบอยู่หลังรถถังครับ เนี่ยรถถังที่ผมเล็งอยู่เนี่ย
มีเหรอครับ
มีครับผมเห็น กางเกงสีน้ำตาลเฮ้ยกางเกงยีนใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ผมเห็นเสื้อมันดำครับ
ช่างมันเถอะครับ ผมเห็นกางเกงยีนนะครับ
มือผมชาครับ
แล้วมัน เห็นมันถืออะไรอยู่ด้วย ผมหนีแล้วครับ ไปเถอะ ไปเถอะคัส
ไปไหนแล้วครับ อุ้ยกระตุกครับ
อุ้ยเชี่ยไม่ไปละ <laughs> เราต้องตามนะครับ TM หน้ากากดำไปนะครับ ไปเลยครับ
แป๊บนึงครับ
อุ้ยกระตุกกระตุก
มองหลังให้ผมด้วยนะครับ
มองอยู่ครับ เอา
แป๊บนึงครับ
คุณจะกลับมาหาเลยเนี่ย
ต้องดูก่อนดีครับ
ผมขอไปหาของกันแล้วกัน
เดี๋ยวก็ตายหรอกครับ
จริงๆไม่ไปแล้วครับ อย่าทิ้งผมไว้คนเดียวนะครับ ผมกลัวนะคะ เธออยู่ไหนนะซาร่า
อุ๊ย
ซาร่า ซาร่า
ตายครับ
ใครตายครับ
ผมตายครับ
กูว่าแล้วครับซาร่า <laughs> ซาร่าซาร่าช่วยก่อนด้วย ซาร่ามันอยู่ตรงไหนครับ
ไม่รู้ครับ
ผมจะสังหารนั่นเองครับ เนี่ย
มันน่าจะอยู่ในอุโมงค์ครับ
โอเคครับคุณรีบมาหาผมเลยนะครับ
ผมไม่มีตัวใกล้อะครับ
คุณเอา